นะครับ วันนี้บอลเร็วจากทัดดาวเองก็ยอดเยี่ยมฮะ เซตแรกนั้นทีมไทยเอาชนะไป 25-20 ใช้เวลา 26 นาทีนะครับ เซตที่ 2 นั้นชนะไป 25-22 ใช้เวลา 26 นาทีเช่นกัน มีเซตที่3นี่แหละครับที่ใช้เวลาเยอะหน่อยครับ 30 นาที แล้วทีมไทยเอาชนะไป 25-23
ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเกมกับทีมชาติไทยและเกาหลีใต้ค่ะ ทีมชาติไทยก็เอาชนะไป 3-0 เซตนะคะ 25-20 25-22 และ 25-23 ซึ่งรูปเกมเนี่ยต้องบอกว่าสูสีมาก วันนี้เราจะมาคุยกับนักกีฬาทั้งสองคนกันก็คือน้องมดแล้วก็น้องโมเมค่ะ วันนี้รูปเกมเป็นไงต้องบอกว่าทั้ง 3 เซตเนี่ยสูสีสุดๆเลย ใครก่อนดี
ค่ะก็สำหรับทั้งเกมวันนี้นะคะ เราก็จะมีช่วงที่เราเล่นสบาย แล้วก็มีช่วงที่ค่อนข้างกดดันค่ะ ก็ถือว่าวันนี้เราก็เตรียมทีมมาได้ค่อนข้างดี เพราะว่าเมื่อวานเราก็มาซ้อมรูปแบบที่เกาหลีเขาเล่นค่ะ ก็วันนี้ถือว่าเราก็ทำตามที่เราซ้อมมาได้ดีค่ะ
อย่างวันนี้อย่างมดเองเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆ ได้ไปหลายแต้มเลย พอใจกับผลงานของตัวเองวันนี้ให้มากแค่ไหนคะ
ค่ะก็พอใจค่ะก็อันนี้ก็ลงไปก็ทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็ ยังมีข้อผิดพลาดค่ะที่จะต้องกลับไปแก้ไขก็คือการบล็อกกับ defense ที่มันบางทีมันยังไม่สัมพันธ์กันแค่นี้นะคะแล้วก็รับบอลแรกค่ะเพราะว่าก็เกาหลีก็เสิร์ฟดีด้วย
อย่างโมเมวันนี้ก็ได้ไปหลายแต้มกับลูกตบของตัวเอง
ค่ะก็ดีใจที่ช่วยทีมได้ในวันนี้ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมด้วยค่ะ ทุกคนก็สู้แล้วก็ทำเต็มที่ในทุกๆลูกค่ะ ก็ยังไงก็ยังมีแมตช์แข่งอีกค่ะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ฝากเชิญชวนให้มาเชียร์กันหน่อยยังเหลืออีกหลายหลายแมตช์ที่เราจะต้องแข่งโดยเฉพาะพรุ่งนี้เจอกับเวียดนาม
ค่ะเกมในวันพรุ่งนี้นะคะเราก็จะเจอกับเวียดนามก็เจอกันมาหลายครั้งแล้วแต่ว่าเรามาแข่งวันนี้เอ้ยพรุ่งนี้แข่งในบ้านเรานะคะก็อยากจะให้ชมมาเชียร์เยอะๆค่ะอยากได้กำลังใจจากทุกคนนะคะ